หมากเกมตานี้ของทักษิณเนี่ยผมว่ากินหลายต่อ นอกจากจะได้ตัวมือเผา ยังเป็นการขู่ไอ้พวกที่ออกมารัฐประหารด้วยในยุคไซเบอร์เนี่ย มันเก็บความลับเอาไว้ไม่ได้อีกแล้ว มึงขืนทำเมื่อไหร่ภาพจะออกไปประจานพวกมึงทั่วโลก ไอ้เทือกไอ้มาร์คปากกล้าแต่ขาสั่นว่ามันไม่กลัวคดี อาการปากกับใจไม่ตรงกันมันเป็นสไตล์การเมืองของตอหลอตอแหลแลดเนี่ยมาแต่ไหนแต่ไร มันพูดตรงๆกันไม่ได้เลยครับ พูดตรงมันเสียฟอร์มเสียแผน และผมว่าส่วนลึกในใจของไอ้มาร์คไอ้เทือกมันก็อยากให้ได้รับอานิสงส์จากการยกเว้นโทษตามพระราชบัญญัติฉบับเฉลิมอยู่ด้วยเหมือนกัน แต่มันยังคิดหนักกล้ากล้ากลัวกลัวเพราะว่าคุณทักษิณต้องได้รับอานิสงส์หลุดพ้นไปด้วย มันจะเหมือนกับปล่อยเสือเข้าป่า หรือเหมือนกับตัดสายเบ็ดปล่อยฉลามร้ายกลับลงทะเลให้กลับมาล่าเช็คบิลมันทีหลัง ในเวลาที่ฟ้าเปลี่ยนสีแหละครับ พี่น้องครับการเมืองกระดานการเมืองวันนี้เนี่ย มันกำลังเดินเข้าทางตัน มากกว่าจะเดินไปทางประตูทางออก สถานการณ์เข้มข้น ยุทธศาสตร์การเดินเกมของทั้งสองฝ่าย มันจะต้องคุมความนิ่งนะครับต้องกุมความได้เปรียบไว้ให้ได้ก่อนที่จะเข้าสู่สภาพการแตกหัก เกมในสภาตอนนี้ยกให้เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของฝ่ายการเมืองพรรคเพื่อไทยรัฐบาล รับหน้าเสือไปเต็มๆถ้าประเมินเกมกันด้วยสายตา การออกกฎหมายนิรโทษกรรม แรงต้านมันน้อยกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปด ที่มีเป้าหมายจะริบอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ โละมาตราสามศูนย์เก้าก็เป็นการถอดเกราะของทหาร เปิดช่องให้เช็คบิลย้อนหลังขบวนการรัฐประหารทักษิณปีสี่เก้า ไอ้แอปปปช ไอ้แก้วหน้าม้าคอตส กับพวกท็อปบูธชุดที่ทำการยึดอำนาจ พวกนี้มันได้รับส่วนแบ่งจากเงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านที่ยึดไปจากคุณทักษิณไปเรียบร้อยแล้ว มันยอมไม่ได้แน่ๆครับที่จะมาแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็เพราะแบบนี้แหละครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐบาลมันถึงอยู่ในภาวะลุยๆหยุดๆยังไม่กล้าลากเข้าไปให้สุดซอย เพราะรู้ตัวแหละครับว่าจะต้องถูกลุมกินโต๊ะโดยไอ้พวกองค์กรอิสระกับตาช่างเนี่ยมันจะเข้ามาช่วย ยังถือว่ารัฐบาลยังเสี่ยงกับอันตรายทุกฝีก้าว กาดตกเมื่อไหร่ มีโอกาสถูกสอยร่วงในทุกขณะ และก็เรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมที่กำลังจะเป็นเหตุให้พวกเรากันเองเนี่ยต้องมาขัดแย้งกินใจกันเนี่ย ผมเคยแสดงความไม่เห็นด้วยกับพระราชบัญญัติปรองดองของเฉลิม แต่ว่าสนับสนุนฉบับของวรชัยเหมะ ก่อนหน้านี้ผมก็ยังยืนยันว่า ไม่ได้เป็นการแตกแยกนะครับสำหรับความคิดแตกเอไม่เหมือนกันเนี่ยแต่เป็นการแตกต่างกันในทางความคิด เกมนี้มันต้องอ่านกันลึกๆมากกว่าที่จะพุ่งเป้าไปประเด็นแค่ว่าปล่อยเหี้ยสังฆา ปล่อยเหี้ยให้ลอยนวลแล้วล่ะครับ จับรหัสสัญญาณของคุณทักษิณที่สกายเข้ามาในที่ประชุมพรรค เพื่อไทยก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็บอกว่าจะนิรโทษทั้งทีก็ต้องทำให้มันสุดซอย บอกว่าขอให้นึกถึงผมบ้างผมยังลอยคออยู่ในทะเล ลอยคอนานๆมันหนาวจะเป็นบอดปอดบวมตายอยู่แล้ว แต่ตอนที่มาพูดกับคนเสื้อแดงที่เวทีราชประสงค์ คุณทักษิณไม่ได้พูดถึงพระราชบัญญัติปรองดอง แต่บอกว่าสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติฉบับวรชัยเหมะ จะเอาแค่ครึ่งซอยเพื่อไม่ให้มีการต่อต้าน ดูแล้วผมว่ามันเหมือนเป็นหลักการเสนอราคาแหละครับ ถ้าหากว่าตั้งราคาไว้ที่ร้อยบาท ต่อรองกันจบได้มาตอนจบที่ห้าสิบบาท ก็ยังดีกว่าที่จะไปตั้งไว้ห้าสิบบาท แล้วต่อรองได้มาแค่ยี่สิบสามสิบบาท หรืออาจจะได้มาทั้งร้อยก็ได้ ก็คือทักษิณไอ้มาร์กไอ้เทือกได้รับการนิรโทษกรรม แต่ทั้งสามคนนี้แหละครับ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องจบ เพื่อไม่ให้บ้านเมืองเข้าสู่ทางตัน ขาใหญ่เขาจะออกมาอภัยโทษ โดยอาศัยวาระวันสำคัญ มันก็ต้องจบ แต่ว่าพี่น้องเสื้อแดงที่ไม่มีเส้นล่ะครับ จะไม่ได้รับอะไรเลย ถ้าหากว่าจะต้องขึ้นอยู่กับความเมตตาของศาล เชื่อกันแหละครับว่ามันจะเมตตา ถ้ารัฐบาลพวกเรากันเองเนี่ยออกกฎหมายนิรโทษกรรมโดยไม่ต้องรอศาลตัดสินนั่นเป็นเรื่องที่แน่นอนกว่า ก็ยังเหมือนกับเป็นการสับขาหลอกสลับซอยเท้าแหละครับ ให้ฝ่ายตรงข้ามมันจับทางไม่ได้ว่าเราจะเอายังไง กันแน่ ในวอรูมแก้ปัญหาของฝ่ายเราเนี่ย หลายหลายคนเชื่อว่า ถึงจะไม่นิรโทษกรรมให้ไอ้มาร์กไอ้เทือก เราก็ไม่มีทางที่จะดำเนินคดีเอาผิดกับมันได้ ยังไงยังไงมันก็หาทางช่วยเหลือกันจนได้แหละครับ ดูที่คดีปรสสิครับ องค์กรอิสระปปช มันยืดเวลา จริงๆก็ตั้งใจจะให้ขาดอายุความเหมือนกับคดียุบพรรคประชาธิปัตย์ แต่พอถูกทวงถามหนักๆเข้า ไอ้ปปชสั่งยกคำร้องคดีปรสสามสำนวนจากห้าสำนวน ระบุว่าธารินนิมานเหมินไม่มีส่วนในการขายทรัพย์สินโดยมิชอบ ก็นี่แหละครับสองมาตรฐาน เซ็นชื่อยินยอมให้เมียรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินติดคุก สองปีไม่รอลงอาญา แต่ว่าขายปรสขายชาติเสียหายแปดแสนล้านมันบอกไม่ผิด ฝ่ายพวกเรากันเองนั่นแหละครับเป็นพวกไม่มีเส้น แถมยังเป็นฝ่ายตรงข้ามที่มันถือว่าเป็นศัตรูที่มันจะต้องกำจัด ชะตากรรมจะยิ่งกว่าแขวนบนเส้นด้าย ถ้าต้องไปรอความหวังรอเมตตาจากกระบวนการตาชั่งที่มีปลอกคอที่มันสั่งได้ แล้วก็รู้ล่วงหน้าชนิดฟังธงได้เลยว่า จะโดนตุลาการพิวัตรเนี่ย มัน มันลงโทษพร้อมกันสองตีนเลยล่ะครับ เราต้องหวังผลสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมโดยใช้กลไกของสภา แย่งอำนาจการตัดสินผิดถูกเอามาจากเงื้อมือศาลให้ได้นั่นคือเป้าหมายสูงสุดแต่การยกโทษเหมาเข่งไม่เลือกคนสั่งฆ่าหรือว่าเหยื่อที่ถูกฆ่าเนี่ย เท่ากับปล่อยให้ไอ้มาร์คไอ้เทือกสอชฆาตกรลอยนวล ไม่ต้องรับโทษไปด้วยทั้งหมด จับอารมณ์คนเสื้อแดง ผมว่าต่อต้านหนัก เพราะว่าแผลในใจของคนเสื้อแดงที่ถูกล้อมฆ่า มันไม่ยอมหายและก็ยอมกันไม่ได้ หวยมันเลยต้องไปออกที่พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับวรชัยเหมะ ที่ยกเว้นโทษให้เฉพาะผู้เข้าร่วมการชุมนุม ที่ไม่ใช่หัวโจกระดับแกนนำ ทีแรกเราก็ประเมินกันว่ากฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ย ตามเนื้อหาของพระราชบัญญัติฉบับวรชัย ถึงมันจะมีแรงต้านอยู่บ้างก็ถือว่าน้อยกว่าฉบับเฉลิมเยอะแล้วครับ ถ้าหากว่าไม่มีการต่อต้านเอาเป็นเอาตาย จากไอ้แก๊งศัตรูขาประจำพระราชบัญญัติฉบับวรชัย จะเข้าคอร์สเสร็จเร็ว มีผลบังคับใช้ได้เร็ว ถ้าหากว่าได้เร็วเท่าไหร่เนี่ย คนเสื้อแดงก็พ้นโทษพ้นข้อการกล่าวหาเร็วขึ้นเท่านั้น ท่านี้ทั้งสสทั้งคนเสื้อแดงรวมทั้งทักษิณ ถึงได้ให้สสของพรรคนี้ช่วยกันเลื่อนวาระมาเป็นคิวแรกเมื่อเปิดสมัยประชุมสภา ก็ทันทีทันใดเลยครับ อภิสิทธิ์กับประชาธิปัตย์ ที่มันเคยยืนยันหนักแน่นว่าพร้อมสนับสนุนไม่คัดค้านถ้านิรโทษกรรมให้กับผู้ร่วมชุมนุมที่ไม่ใช่หัวโจก แต่ว่าพอจะเอาร่างวรชัยเข้าประชุมจริงๆมันพลิกลิ้นกลับลำนะครับประกาศขวางทั้งร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแล้วก็พระราชบัญญัติปรองดองทั้งในแล้วก็นอกสภา บอกว่าสถานการณ์การเมืองจะต้องร้อนแรง จะมีกลุ่มต่อต้านชุมนุมคัดค้านกันเต็มถนน วิรัตกัลยาสิริไอ้นิพิษอินทรสมบัติ ฝ่ายกฎหมายของพรรควิ่งโร่ไปขอให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความทั้งสองฉบับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติฉบับไหน มันต่อต้านเต็มสูบทุกฉบับนะครับ ความตั้งใจจริงเนี่ยผมหวังครับที่จะเอาพี่น้องผู้บริสุทธิ์ออกมาจากคุก ล้างโทษให้พี่น้องที่ต้องหลบหนีเป็นเป้าหมายสูงสุด แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาติดใจถ้าจะล้างโทษให้ทักษิณกับแกนนำที่เป็นพวกเรา ถ้าหากว่าไม่ต้องมาลากหรือว่ามาเอาพ่วงเอาคนเสื้อแดงไปผูกเป็นตัวประกัน ทำให้เสี่ยงกับการถูกต่อต้านแล้วในที่สุดก็จะไม่มีการล้างโทษด้วยกันทั้งหมด เรื่องนี้ผมขอให้พี่น้องใจเย็นๆรอดูไปก่อนนะครับว่าพระราชบัญญัติฉบับไหน เป็นของจริง ฉบับไหนสับขาหลอก เฉลิมมันต้องมีความมั่นใจบางอย่างครับถึงได้เดินหน้าไม่ยอมแตะเบรก โยนก้อนหินถามทางอย่างกระแสพระราชบัญญัติปรองดอง เปิดเวทีเอาทักษิณกลับบ้านที่อุดร จัดโดยขวัญชัยไพรพนา ก็มีคนมาร่วมงานกว่า ห้าหมื่น เฉลิมขึ้นเวทีประกาศบอกว่าจะพาทักษิณกลับบ้านก่อนปีใหม่ปีนี้ให้ได้ บอกว่าถ้าหากว่าทำไม่สำเร็จจะขอรับผิดชอบคนเดียว แล้วก็เตะลูกไซโค้งตัดมาตราห้า เรื่องเงินเยียวยาออกไป เพื่อไม่ให้ฝ่ายค้านมันไปตีความว่าเป็นพระราชบัญญัติการเงิน ถ้าหากเป็นพระราชบัญญัติการเงิน นายกจะต้องลงนามรับรองก่อนจะนำร่างเข้าสู่สภา ก็คือตัดนายกปูออกไปจากแนวการออกพระราชบัญญัติฉบับนี้แหละครับ แล้ว ก็ไปล่ารายชื่อสสในพรรคเพื่อไทย ได้มาหนึ่งร้อยหกสิบสามคน แบะท่าว่าจะเลื่อนเอาฉบับเฉลิมเนี่ยเป็นคิวเร่งด่วนก่อนฉบับของวรชัยเหมะ เอาฉบับปรองดอง ของเหลิมเป็นหลัก เอาฉบับวรชัยมารวมพิจารณา แล้วขู่สสด้วยว่าถ้าไม่ผ่านจะยุบสภาทันที ก็เป็นเพราะการเมืองที่มันเล่นกันอยู่แต่หลังม่านนะครับไม่เปิดให้สาธารณชนได้รู้ได้เห็น ที่มันเปิดมาให้ดูมันอาจจะไม่ใช่ของจริง มันมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เฉลิมนี่มั่นอกมั่นใจว่างานนี้จะได้หน้า ถึงได้ประกาศ จะรุกหนักถึงกับล้างยกซอย และทั้งๆที่รู้นะครับว่าพระราชบัญญัติปรองดองฉบับเฉลิมนี่เป็นฉบับเรียกแขก แต่ทำไมล่ะครับสสเป็นร้อยของพรรคเพื่อไทยถึงได้ไฟเขียวให้เดินหน้า แม้กระทั่งวรชัยเหมะ ยังมาลงชื่อเสนอร่าง คุณพยาวอัคฮาร์ด แม่น้องเกด ก็มาลงชื่อสนับสนุนพระราชบัญญัติปรองดองที่ล้างโทษยกซอย ผมเคยแง้มไพ่เห็นนิดๆนะครับให้เตรียมตัวเตรียมใจกันล่วงหน้า มันเป็นความละเอียดอ่อนในทางยุทธวิธีครับถ้าหากว่าพูดขยายความมากเกินไป มันจะไม่มีผลดีอะไรเลยสำหรับฝ่ายเรา ก็จับตาดูกันต่อไปนะครับว่าเกมสองหน้าที่เรายังไม่รู้ว่าฉบับไหนเป็นเป้าล่อ ฉบับไหนเป็นของจริง จะเอาฉบับไหนขึ้นมาพิจารณาก่อนหรือจะเอามาพิจารณาเป็นหลัก แต่ก็พอรู้ล่วงหน้ากันมาก่อนแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติ ฉบับวรชัยเหมะหรือว่าฉบับเฉลิมอยู่บำรุง มันจะต้องถูกต่อต้านมันไม่มีวันยอมให้ผ่านไปได้ง่ายๆแน่ กฎหมายเรียกแขกทั้งสองฉบับ มันเหมือนกับล่อพันธมิตรให้ออกมาจากถ้ำนะครับ พอสภาบรรจุวาระปุ๊บมันออกมาตามนัด แต่พวกมันก็สับขาหลอกเราเหมือนกัน มันพุ่งเป้าไปต่อต้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเป้าใหญ่ ประกาศจุดยืนจะต่อต้านให้ถึงที่สุด มันใช้มุกไปพึ่งบริการจากศาลรัฐธรรมนูญ ยื่นคำร้องให้ยุบทั้งหกพรรคถอดถอนสสสวทุกคน แต่มันไม่แตะต้องกฎหมายนิรโทษกรรมทั้งสองฉบับ